สวัสดีครับ ตู่ เกตกนกไทยแท้ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย ในสำหรับคอร์สออนไลน์ที่ตู่ได้เรียนตู่มีความประทับใจมากๆ ครูโค้ชแต่ละท่าน มีศักยภาพเต็มที่มีความเชี่ยวชาญในการสอนแต่ละด้าน แล้วแต่ละท่านสอนเต็มที่ไม่มีกั๊กเราสามารถนำมาใช้ได้เลย เพียงแค่มือถือเครื่องเดียวที่เราทำไม่ว่าจะเป็นตกแต่งภาพ ตัดต่อวิดีโอทำเพจยิง ad การสร้างคอนเทนต์ การปิดการขายขั้นเทพ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สไหน ครูสอนเต็มที่แล้วเราสามารถนำมาใช้ได้เลย เพียงแค่มือถือเครื่องเดียว เราสามารถทำเงินบนโลกออนไลน์ได้ ขอบคุณคอร์สเรียนถูกๆ แต่คุณภาพคับแก้ว ที่ The Icon Group.